ครับก็สวัสดีนะครับผม Joey Sapphire นะครับ พอดีมีคิดเพลงใหม่มาโหหลายเลยตอนนี้น่าจะสองเพลงนะครับ เพลงแรกก็ลอง ร้องลองเล่นดูเขียนเนื้อไปขำๆดูนะครับเพลงนับหนึ่งเนาะเขียนให้ตัวเองครับก็คือมาเริ่มต้นใหม่เลยดีกว่าอะไรประมาณนี้ เอาที่ผ่านมาให้มันผ่านไปเนาะ อะไรประมาณนี้นะครับก็ แล้วก็จะสร้างแนวดนตรีขึ้นมาแบบเป็นของผมเองเลยอย่างที่เล่นนะครับก็อาจจะเป็น ประมาณเทคโนร็อกนะครับประมาณนี้จะเป็นสไตล์ผมนะวิธีการใช้การใช้ power chord การใช้ riff กีตาร์นะครับตอนนี้เนาะ ก็วิธีการทางเดินเบสกลองอะไรหลายๆอย่างนะครับที่ มันจะต้อง สร้างขึ้นมานะครับอะไรประมาณนี้เนาะ อย่างส่วนใหญ่จังหวะนะครับ มันก็เป็นเทคโนอยู่แล้วนะครับ กลองที่ใช้ก็เป็นเทคโนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวยังเปิดให้ดูเลยนะครับ มันก็จะเป็นประมาณเนี่ยที่ผม save ไว้ก่อนแล้วก็ตั้ง ตาม metronome เทคโนนะครับ มันออกอย่างนี้นะเทคโนเนาะ เนี่ยชัดเจนเลย save ไว้ในโทรศัพท์มือถือเนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนี่ยนี่คือ การใช้ power chord แต่คราวนี้อยู่ที่ว่าในคอร์ดนั้นๆมันจะต้องมีโน้ตอะไรเข้ามาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องดูที่คอร์ดกันอีกทีหนึ่งแล้วก็จะเป็น riff กีตาร์ ครับ อะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับโน้ตที่ผมชอบใช้อะเนาะ ส่วนใหญ่ก็คืออยู่ใน major scale นะครับ เนาะก็ทุกโน้ตนะครับอยู่ที่ว่าเพลงนั้นๆที่จะใช้อ่ะมันจะมีอะไรที่มันจะเอาโน้ตพวกนี้มาใช้ได้บ้างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็มันก็จะเป็นโน้ต major minor ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเพราะอยู่ที่เพลงครับ อยู่ที่คอร์ดด้วยนะครับว่าไงเงี้ยอย่างเมื่อกี้นี่ก็คือที่ D ขึ้น D เป็นเป็น D major แล้วนะครับตรงนี้เนาะ D sus four ว่ากันไปประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ช่วงเวลานั้นๆเนาะอยู่ที่ว่าจะใส่อยู่เกิดจากการ improvise นะครับส่วนใหญ่ผมเบสก็อยู่ในทางเดินอยู่แล้วนะครับเป็นเทคโน แต่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันอันนี้ก็คือคิดมานะครับนับหนึ่งก่อนเดี๋ยวก็จะมีเพลงต่อไปนะครับก็คิดไว้แล้วเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยครับผม Joey Sapphire ครับ